สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปฟางในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FanggyOfficial เหมือนเดิม วันนี้มาเปิดไพ่ให้ทุกๆคนค่ะ กลับมาเปิดไพ่ให้ทุกคนนะคะ วันนี้ขอเปิดเป็น random พลังงาน random เนาะ ลองดูซิว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ก็ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ถ้าเกิดตรงก็ขอให้เผื่อเอาไปใช้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าเอ่อฟังไว้สนุกๆก็ได้นะคะสำหรับการเข้ามาชมคลิปในวันนี้ โอเค เบื้องต้น เบื้องต้น <laughs> เป็นเบื้องต้น เบื้องหนึ่ง เบื้องที่สอง เบื้องที่หนึ่ง เบื้องต้นก็คือเดี๋ยวขอเปิดไพ่เช็คพลังงาน พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ จะขออนุญาตครูบาอาจารย์ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในการที่ฟางขอเปิดพลังงานเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของฟางเองด้วย ในการที่จะเปิดไพ่แรนดอมในวันนี้ ขอให้ไพ่ได้บอกให้ตรง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการจะบอกนะคะ หากผิดพลาดประการใดหรือก้าวล่วงอย่างไรก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ไพ่ได้บอกข้อความสำหรับคนที่ต้องได้รับสารในวันนี้ ท่านที่ต้องต้องได้รับสารในวันนี้ก็จะได้คลิกเข้ามาฟังข้อความของเรากันนะคะ โอเค เช็คพลังงานค่ะ เหมือนเดิม เช็คพลังงานนิดนึง ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไร สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไร รู้สึกอย่างไรนะคะ โอเค Strength Strength นะคะ มา Strength มา เดี๋ยวนะ ขออภัยค่ะ ยุ่งวุ่นวายมาก ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ไปจัดการตัวแสบมาค่ะ น้องหมา ไม่รู้ไปทำอะไรเมื่อกี้เสียงดังต้องไปดูหน่อย โอเค กลับมาแล้ว Strength ขึ้น อ่ะ ใบที่สอง Ace of Pentacles Page of Swords The Magician ว้าว The Empress ค่ะ อันนี้ถ้าให้อ่านพลังงานคร่าวๆนะ ปัจจุบันนี้นะ เหมือนว่าคุณได้ผ่านเอ่อเรื่องราว คุณได้ต่อสู้อะไรบางอย่าง แล้วก็เอาชนะกับมันมาได้ Strength ขึ้นเหมือนคุณได้เอาชนะสิ่งที่ยากๆ เพิ่งผ่านอุปสรรคที่มันยากเย็นหรือว่าหนักหน่วง เพิ่งได้จัดการกับปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ แต่คุณผ่านมาได้นะ คุณแก้มันมาได้แล้ว เหมือนคุณเพิ่งจัดการเพิ่งจบมันไปอ่ะ เพิ่งจัดการมันได้ เพิ่งสำเร็จในการที่จะดำเนินการเหล่านั้น และที่สำคัญ Ace of Pentacles ขึ้น คุณอาจจะรู้สึกถึงความมั่นคงได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าผ่านพ้นและสามารถจัดการอะไรบางอย่างในชีวิตได้ คุณมีคนเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก เป็นคนที่จะสามารถที่แบบเอาอยู่อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครที่ฝากความหวังฝากโปรเจกต์ไว้กับคุณน่ะ คนที่เขาฝากความหวังหรือว่าเอ่อฝากโปรเจกต์หรือฝากให้คุณทำอะไร หรือมอบหมายให้คุณทำอะไรอ่ะ เขามั่นใจได้ว่าคุณทำสำเร็จ คุณแข็งแกร่ง คุณมั่นคงหนักแน่น เขาเรียกว่า อ่อนนอกแข็งใน เออ อาจจะดูนุ่มนวล อาจจะดูเอ่อเข้ากับคนง่าย อาจจะดูเอ่ออ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะ แต่จริงๆแล้วข้างในเป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ดุดัน ไม่เกรงใจใครมากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่า มันไม่สิ้นสุดนะ ความสามารถของคุณเนี่ย สามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณเป็นคนที่ได้รับการ เอ่อ เหมือนได้รับการเคารพนับถืออะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากหรืออายุน้อย ฟังให้ความรู้สึกว่าคุณเป็นบุคคลที่คนมักจะให้เครดิต ให้เคารพ ให้นับถือกับคุณนะคะ คุณอาเพิ่งจะผ่านช่วงเวลาที่มันทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คุณเพิ่งได้รับของขวัญ เพิ่งได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้น มีชีวิตสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มีอนาคตที่แข็งแรงสดใส มีอนาคตที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เสถียร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเพิ่งได้รับ offer มานะ อาจจะมีคนติดต่อมา ชวนไปทำงาน ชักจูง หรือว่ามาฮันไปทำงานในที่ใดที่หนึ่งเป็นไปได้ เพราะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ Strength Magician และ The Empress Major สามใบนี้ขึ้นมาพร้อมกันหมายความว่าเป็นคนเจ้า เจ้าโปรเจกต์ทำอะไรก็สำเร็จ The Empress ขึ้นมาในที่นี้คือคนเป็นคนที่มีความสามารถ ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนใจดีด้วย แต่เป็นคนใจดีที่มีอำนาจ เป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยนที่มีอำนาจอ่ะ คนอื่นก็กลัว เป็นราชินีอ่ะ The Empress ตอนนี้คุณมีความมั่นคง ฟังให้ความรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ รู้สึกว่าคุณจะ อยู่ในจุดที่ เติมเต็มตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเรา เราอยู่ในจุดที่เราต้องช่วยเหลือคนอื่นแล้ว หรือว่าเราแบ่งปันคนอื่นได้ เราจะแบ่งปันคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ทำได้ความสามารถหลายหลายด้าน มีเซนส์ มีเซนส์ มีความ เขาเรียกว่า มีกุญแจที่จะไขปัญหา ปัญหาที่ที่เกี่ยวข้องกับบุคคล ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความคิดของคน ปัญหาที่ เอ่อ ยากต่อการแก้ไข คุณมีกุญแจดอกนั้น เสมอเสมอ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เสมอ The Magician ดีมาก เป็นอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำ คุณเนี่ยมีความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาตอนนี้ Page of Swords ฟังรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความคิดริเริ่มอะไรบางอย่าง หรือโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ที่คิดอยากจะทำต่อ ที่คิดอยากจะไปต่อ แต่อาจจะเริ่มต้นมา ยังไม่ถึงตรงกลาง ยังไม่ถึงสุดทางอ่ะ เหมือนมันเพิ่งเริ่มเริ่ม เพิ่งริเริ่ม เพิ่ง เพิ่งมีความคิดที่จะทำสิ่งนั้น หรือในขณะเดียวกันอาจจะหมายความว่าคุณมีโปรเจกต์ แต่คุณยังลังเลอยู่นะ คุณยังไม่เริ่ม คุณยังไม่ได้ทำ ขอขยาย Page of Swords นิดนึงได้ไหมคะ Page of Swords หมายถึงอะไร หมายถึงความคิดเกี่ยวกับอะไรเอ่ย หรือว่าหมายถึงการลังเลใจ หมายถึงอะไรคะ Two of Pentacles อืม ฟังว่าหมายถึงว่าคุณอาจจะยังเลือกไม่ได้ คือเหมือนคุณถือเหรียญสองเหรียญอยู่ตอนนี้คุณยังไม่ คุณยัง คุณยังจะต้องแบบถือทั้งสองเหรียญอยู่ คุณยังไม่ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณยังไม่ได้ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือว่ายังอยู่ในกระบวนการที่คุณจะต้องแบบ เอ่อ balance อะไรบางอย่างอยู่ไปมา ยังไม่ถึงกับสามารถที่จะโชว์ว่า โอเค อันนี้ตัดทิ้งไปแล้วเอาอันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย คุณยังต้องสืบถือเหมือน เหมือนหมวกสองใบ หัวสองหัวที่ต้องทำอยู่ มันก็เลยเหมือนประมาณว่าคุณยังตัดสินใจและยังไม่สามารถที่จะดำเนินการหรือว่า ทำมันไปให้สุด อย่างใดอย่างหนึ่งได้อะไรเงี้ย มันคงมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างในใจอะ ฟังรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค ไหน แล้วมาดูต่อ ในเมื่อสถานการณ์ตอนนี้ของคุณเป็นแบบนี้ ดีนะ ฟังรู้สึกว่ามันดีอ่ะ มันก็ เหมือนจะเรียบๆ เหมือนจะ เรื่อยๆ เหมือนจะแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่มันบ่งบอกถึงความหนักแน่นมั่นคงมาก เหมือนว่าชีวิตตอนนี้คุณแบบฐานแข็งแรง <laughs> ฐานดี ฐานแน่นอะไรอย่างเงี้ย คือความสามารถก็มี เอ่อ การที่จะ เข้ากับคนนู้นคนนี้ได้ เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ หรือการปรับตัวเข้ากับ ทั้งมนุษย์ และสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ คุณปรับตัวได้อย่างดีก็ทำได้ ความสามารถในเชิงวิชาการ ในเชิงการทำงาน ในเชิงทุกเชิงอ่ะมีหมดเลย ในขณะเดียวกันมีความเข้มแข็งเพราะมี strength ขึ้นมา และชีวิตก็ยังมีความมั่นคงอีกด้วย เพราะว่า Ace of Pentacles ขึ้นมา ประตูแห่งความมั่นคงก็เปิดออกแล้ว อุโมงค์แห่งความมั่นคงก็เปิดออกให้คุณแล้ว เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังได้รับ offer อะไรบางอย่างที่ดีๆ คุณกำลังเริ่มต้นในการที่จะ balance เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะคะ โอเค ต่อต่อต่อ ขอเปิดเพิ่ม ขอเปิดไพ่พิฆเนศและทีนี้ แล้วยังไงต่อ หลังจากที่สถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ไพ่แรนดอมอยากจะบอกอะไร อันนี้สถานการณ์ปัจจุบันไปแล้วนะ ขอดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหน่อย จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เข้ามาชมคลิปฟังในวันนี้นะคะ <coughs> ปึ้ง นี่ The High Priestess อืมมีเซนส์จริงๆ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ เป็นคนที่เก็บตัวเนาะ คุณอาจจะอยู่ใน moment ของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะว่ามีสองเหรียญ มีหนึ่งดาบ มีเด็กถือเหรียญเนี่ย เหมือนกับว่าคุณมีแผนจะทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้คุณกำลังชั่งใจอยู่ กำลังคิด กำลังรวบรวมข้อมูล หกเหรียญค่ะ อืม การช่วยเหลือคนอื่น อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ เจ็ดไม้เท้า ขอเปิดไปก่อนแล้วกันนะ The Fool อืม คุณจะมีอิสระ อยากทำอะไรจะได้ทำนะ ก่อนหน้านี้ที่มีกรอบ หรือว่ามีอะไรที่ว่ามัน มันขังคุณไว้ให้ทำยังไม่เริ่ม อาจจะเริ่ม The Sun <coughs> โอ้โห เสียงแหบเลย The Sun The Sun พระอาทิตย์สดใส อันนี้เหมือนเทเลทับบี้เลยเนาะ The Sun ค่ะ มันเลิศ มันดี มัน work The Sun The Fool The High Priestess เมื่อกี้ก็คือบอกว่าไพ่ Random บอกคุณว่าอะไร ความรู้สึกว่าไพ่ The High Priestess ขึ้นมาบอกว่าเป็นช่วงนี้ที่กำลังเขาเรียกว่าเซนส์คุณเปิด เซนส์คุณเปิด เซนส์คุณเปิดแขน เปิดประตู อ้ารับ ก็ขอให้เชื่อในเซนส์ของคุณนะ คือเขาเรียกว่าสัญชาตญาณเนาะ สัญชาตญาณบอกให้ทำอะไร สัญชาตญาณบอกให้ไปแบบไหน ลองเชื่อเซนส์ดู ลองเชื่อเซนส์ดูรู้สึกว่ามันเซนส์ของคุณช่วงนี้ดี เซนส์ของคุณช่วงนี้นี่เป็นตัวที่สามารถนำพาให้คุณไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้นะคะ ขณะเดียวกันไพ่อาจจะบอกว่าต้องมีความรู้ คุณอาจจะต้องหาความรู้อะไรเพิ่มเติมบางอย่างกับโปรเจกต์ที่คุณริเริ่มที่จะทำ เมื่อคุณมีความรู้มีเซนส์แล้วเนี่ย ข้อนี้ให้ความรู้สึกว่า หกเหรียญ เรื่องของการช่วยเหลือ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือหรือในทางกลับกัน คุณอาจจะต้องมีการขอความช่วยเหลือกับคนอื่น แต่ฟังให้ความรู้สึกไปในทางที่ว่ามันจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณมากกว่า อาจจะเป็นความช่วยเหลือทางด้านการเงิน อันนี้ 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 อันดับต้นๆเนาะ หรือเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณในด้านอื่นๆ เช่น ความรู้ความสามารถที่คุณมี ขอคำแนะนำ ขอแรงหน่อย ขอแรง ขอแรงสมองหน่อย อะไรประมาณนี้ ขอแรงกายหน่อย ให้คุณช่วย run project consult project หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณเนาะ แล้วก็ ให้ความรู้สึกว่า คุณต้อง คุณต้องตัดสินใจอะ เจ็ดไม้เท้าให้ความรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจว่าคุณต้องยืนหยัดกับสิ่งที่คุณตั้งเอาไว้ ถ้าเป็นเรื่องที่คุณจะทำ โปรเจกต์ที่คุณกำลังจะทำ ก็ขอให้ยืนหยัด ยึดมั่นกับสิ่งที่อยากจะทำ คือไม่ว่าจะเจอใครคัดค้าน หรือใครมีมา defend ต่อต้าน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำมันแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เซนส์คุณบอกว่าใช้ได้ ความรู้ที่คุณมีอยู่บอกว่ามันใช้ได้ คุณจงยืนหยัดกับสิ่งที่คุณจะทำ แม้ว่ามันอาจจะขัดแย้งกับคนอื่นๆบ้าง แต่ขอให้เชื่อในสิ่งที่คุณคิด เพราะว่า มันจะทำให้คุณ มันจะทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ที่มันดีกว่าเดิม หลุดออกจากกรอบ แล้ว แล้วมันก็แบบไบรท์ มัน มันดี มันเจริญ มันเลิศ มันเฉิด มันเฉิดฉาย เออ มันดีมากๆค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะคิดจะทำนะ ขอดูหน่อยว่า ขยายอะไรดีนะ ขยายหกเหรียญแล้วกัน ขยายหกเหรียญ หกเหรียญในที่นี้หมายถึงอะไร การแบ่งปันในที่นี้หมายความว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า ขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรนะ เรื่องงาน เรื่องงาน หรือว่าขอความช่วยเหลือบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน ฟังรู้สึกนะ เช่น คุณไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือให้คุณน่ะ ไปทำเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้มันแบบไม่มีใครรู้เลยว่าคุณทำได้สมมตินะ อ่ะ สมมติเช่น สมมติว่าคุณเป็นคนที่สามารถเปิดไพ่ได้ สามารถที่จะอ่านไพ่ยิปซีได้เงี้ย แล้วก็มีคนมาขอให้คุณไปช่วยอ่านไพ่ยิปซีเขาหน่อย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย เพราะปกติพวกคุณก็ไม่ได้เปิดให้ใครอยู่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีขอความช่วยเหลือแบบนั้นมา หรือมันจะมีความช่วยเหลือแบบฉับพลันทันใดที่มาขอจากคุณ หรือไม่ก็คุณต้องให้ความช่วยเหลืออย่างฉับพลันทันใดกับใครสักคนหนึ่งที่เขากำลังเดือดร้อนนะเรื่องด่วนเรื่องเร่งด่วนประมาณนี้ค่ะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรต่อ ไพ่อยากบอกอะไรต่อ สองดาบ สองดาบกับสองเหรียญเนาะ เลขสองมาเยอะ เจ็ดดาบ ไพ่บอกว่าให้ระวังนะคะ คนที่มีเล่ห์เหลี่ยม คนที่มาด้วยไม่ตั้งใจดี หรือ คนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ มี อะไรแอบแฝงอยู่ในการมาขอความช่วยเหลือครั้งนี้ อาจจะเป็นคนที่เหมือนว่า เออ ไม่ตั้งตั้งใจที่จะมาหลอกลวงมาขอความช่วยเหลือหรือแอบ บอกไม่หมด บอกอะไรบางอย่างคุณไม่หมด อืม เป็นไปได้ เป็นไปได้ ก็อาจจะเป็นเขาเขาอาจจะให้ระวังว่า เออ มันจะมีคนเข้ามา คนคนนั้นเนี่ย อาจจะเข้ามา เอ่อ ขอความช่วยเหลือคุณ แต่อธิบายและเล่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ไม่หมด ไม่ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดบังอะไรบางอย่างคุณไว้ คุณอาจจะต้องระวัง ก็อาจจะต้องชั่งใจดีๆ อืม ชั่งใจดีๆ ตัดสินใจดีๆ ว่าควรจะช่วยหรือไม่ นะ ควรจะช่วยหรือไม่นะคะ ราชาไม้เท้า King of Wands The Emperor โอ้โห คุณ The Empress ขึ้นมา The Emperor ก็ขึ้นมา มันดีอ่ะ แล้วก็ King ก็ขึ้นมาด้วย ขอจัดนิดนึงนะ มันตก The Empress ขึ้นมา The Emperor ขึ้นมา King of Wands ขึ้นมา โอ้ ทำอะไรก็สำเร็จเนาะ ทำอะไรก็แบบว่า สี่เหรียญค่ะ โอเค อย่าคิดเยอะ ไพ่กำลังบอกว่าอย่าคิดเยอะ บางอย่างก็คือ อย่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ย้ำคิดย้ำทำมาก อย่าใจ เขาเรียกว่าอะไร อย่ามัวแต่ย้ำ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 ยึดยึดย้ำย้ำอยู่นั่น อยากทำทำไปเลย อยากจะเริ่มตรงไหนเริ่มไปเลยนะคะ แล้วก็ คุณเหมือนต้องรับผิดชอบดูแลคนอื่นด้วยเนาะ อาจจะมีลูกน้อง คือมีตำแหน่งสูง คุณอาจจะมีลูกน้องเยอะ บริวารเยอะที่ต้องดูแล หรือเป็นไปได้ว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัว ที่จะต้องดูแลพี่ๆน้องๆ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาในครอบครัว คุณจะต้องจัดการดูแลอะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อ ทำงานได้ดี คุณเป็นคนตัดสินใจเก่ง ทำงานเก่ง ตัดสินใจได้ งานมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเลยคุณ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้อง เอ่อ เก็บเงินใช่ไหม คุณกำลังเก็บเงินใช่ไหม ต้องการที่จะสร้างความมั่นคง คุณเก็บเงิน เก็บหอ เก็บหอมรอมริบ เป็นได้ว่าอาจจะอยากซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือว่าตั้งรกราก หรือว่าจะไปซื้อที่ดินซื้อบ้านที่เป็นเหมือนสำหรับไว้อยู่ตอนบั้นปลาย หรืออยู่แบบสบายๆตอนสุดท้ายที่ ที่ตอนคุณเกษียณแล้ว หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม ให้ความรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายแบบนั้น แล้วก็ คุณจะต้องยึดมั่นในเป้าหมายนั้นนะ นะ สามารถทำได้นะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็น The Magician คุณเป็น King of Wands นี่ก็คือเก่งจริงๆนะ อันนี้คือไม่ได้อวยแต่ไพ่บอกมา ว่าเป็นเช่นนั้น นี่แล้วสุดท้ายก็คือไพ่ก็เด้งออกมาว่าเป็นหกไม้เท้า ประสบความสำเร็จค่ะ คุณได้ Victory คุณจะได้การเชิดชูเกียรติ คุณจะได้การแบบเขาเรียกว่า เอ่อ ช่อมะกอกให้กับคุณว่า เอ่อ คุณได้ทำงานอะไรบางอย่าง คุณได้ทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ ที่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณมันทำให้คุณสำเร็จอ่ะ มันทำให้คุณได้ชูถ้วยอ่ะ เออ แต่ว่ามันก็เป็นถ้วยที่คุณต้องลงทุนลงแรงระยะเวลานานนะ หกไม้เท้ามันสำเร็จจริง แต่ว่ามันเป็นการสำเร็จที่คุณจะต้องอดทนและใช้เวลา มันเหมือนแบบ มันเหมือนกับเป็นการผจญภัยแบบยาวๆเลย และสุดท้ายได้ชูถ้วย อืม ใช่ ได้ชูถ้วย ก็ ไพ่อยากจะบอกแบบนี้ เอาทีนี้ไพ่อยากเตือนอะไรบ้างดีกว่าเนาะ เอาไพ่ยานโลกนะ ไพ่ยานโลกอยากเตือนอะไรคะ ขออนุญาตสับไพ่นิดนึง ไพ่ยานโลกอยากเตือนอะไรคนที่เข้ามาชมคลิปฟังในวันนี้ เตือนอะไรคะ เตือนอะไรคะ อ่ะ ขอฟัง ขอฟังหยิบไพ่นิดนึง โอเค ไพ่ยานโลกอยากเตือนอะไรคะ ทำมาค้าขึ้น อืม จะขายของจะทำอะไรมีโปรเจกต์อะไร เขาถึงบอกให้รีบทำเลย ให้รีบทำเลย ปล่อยของ มันเป็นช่วงที่ต้องปล่อยของ หรือในแง่หนึ่งก็คือ ความสามารถอะไรที่มีนะคะ ปล่อยออกมาให้หมด โปรเจกต์อะไรที่มีปล่อยออกมาค่ะ ชโลมใจ ความผิดหวังอะไรก่อนหน้านี้ความกดดันอึดอัดความ เขาเรียกว่าไม่แน่ไม่นอนที่อยู่ในจิตใจหรือความลังเลอะไรนะคะ ไม่ต้องไปกลัว เพราะสุดท้ายจะมีคนให้กำลังใจอยู่เนาะ และผู้คุ้มครอง มีคนคุ้มครองค่ะ มีคนคอยดูแลคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ ปล่อยของออกมา ปล่อยของในที่นี้ฟังให้ความรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดีที่เป็น toxic อะในจิตใจ เช่น ความโกรธ ความหงุดหงิด ความแบบว่าไม่ได้ดั่งใจ ความร้อนรน ความ รู้สึกที่แบบว่า เอ่อ บีบอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ย ความรู้สึกแบบนั้นปล่อยมันทิ้งไปเลย ปล่อยออกไปให้หมด ปล่อยไป แล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคนผู้ที่คุ้มครองคุณอยู่ แล้วก็มีคนที่คอยปลอบใจคุณอยู่ตลอด นะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปฟังในวันนี้นะคะ ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฟังด้วย แล้ววันนี้ก็ต้องขออภัยมากๆจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีเสียงน้องๆ น้องหมาของฟังเนาะ เออมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงเห่าเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็จะชอบอยู่ติดกับฟังตลอด แล้วก็จะคอยมาเดินมาอะไรอย่างเงี้ย เอ่ออยู่ใกล้ๆ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนจากน้องหมาบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้เอ่อทำสิ่งใดประสบความสำเร็จ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ